มันมาอีกแล้ว มันมากับความเมา มาพร้อมเพลงยาวของแนวลูกทุ่ง เดินท่าเก่า
ไปเลยตอนนั้นเลยน้องรออยู่
ผมเผารังรุงสองมือพยุงขวดเหล้าตาม
ใครหยิบกระเป๋าได้ก็กระเป๋ามาเลยกระเป๋าตังตัวเอง
มันมาอีกแล้ว
เราออกมาจาก
ฟังเอะอะโรมครามมองแล้วได้ความชื่อมันว่าเตย
ฟังเสียงว่าคนที่มาก่อเหตุมาทางไหนเราจะได้หลบถูกไม่ใช่วิ่งไปหาเขา
ไอ้เกลอเก่า เมาแอนตามเคย
เขาวิ่งมาหาเขาทำยังไง
ขึ้นบ้านเลยเพื่อนเอ่ยเพื่อนเรา
เขาฟันคอขาดพอดีเขาจับมาเป็นตัวประกันพอดีเลย
มาชวนเราดื่มให้ดื่มด้วยกัน
นะต้องฟังก่อนว่ามาทางไหน
เอาเลยเพื่อนฉันว่ากันเรื่องเมา
เร็ว ถ้าเรารู้เราได้ยินได้เห็นแล้ว
เพื่อนอกหัก
เราจะทำอย่างไร
เพราะรักจึงเศร้า
วิ่งไปหา
เพื่อนเมาเหล้า
วิ่งไปหาคุณครูหรือที่หลบซ่อนก็คือห้องี
เราเข้าใจด
เรียนเข้าห้องเรียนให้เร็วที่สุด
มันเมาอีกแล
แล้วต้องส่งเสียงดังโหวกเวกโวยวายไหม้
ว
ว่าอะไร ว่าอะไรนะ
มันก็โง่ตามเคยตรงไหนเชิญเลยพวกได้เต็ม
ว่าเขาจะได้ยิน ดังนั้นกลับถึงห้อง
หมู่ที่สามอะไร
ที่ เพื่อนจะกลับ
เกลือแร่
ขยับอีกที
เราได้รับเกลือแร่จากไหน
โอกาสหน้ามีพบกันเหมือนเดิ
ต่างๆ
ม
หมู่ที่สี่อะไร วิตามินเราได้รับจากไหน ผลไม้ต่างๆเราทานผลไม้ไหมในแต่ละวัน หมู่ที่ห้าคืออะไร
มันมาอีกแล้ว มันมากับความเมา มาพร้อมเพลงยาวของแนวลูกทุ่ง เดินท่าเก่า
ตำรวจได้ส่งสัญญาณเตือนภัยแล้ว
ผมเผารังรุง
มีเหตุคนร้ายบุกรุกไปในโรงเรียนของเรานักเรียนทุกคน
สองมือพยุงขวดเหล้าตามเค
ให้เข้าที่กำบังให้ปลอดภัยครับ
ย
ใครที่อยู่ภายนอก
มันมาอีกแล
ให้เข้าห้องเรียนตัวเองให้เรียบร้อย
้ ว ฟังเอะอะโรมครามมองแล้วได้ความชื่อมันว่าเต
ใครอยู่ภายนอกก็วางภายในให้หมด
ยไอ้เกลอเก่า
นักเรียนครับ ตอนนี้นะครับมีคนร้าย
เมาแอนตามเคยเชิญขึ้นบ้านเลยเพื่อนเอ่ยเพื่อนเรา
ก่อเหตุที่โรงเรียนของเรา นะครับนักเรียนเข้าที่กำบังครับ
มาชวนเราดื่มให้ดื่มด้วยกัน
ตามความปลอดภัยของนักเรียนทุกคนครับใครอยู่ภายนอก
เอาเลยเพื่อนฉันว่ากันเรื่องเมา
เร็วๆค่ะเร็วๆ มีโจรมาเร็วๆ
เพื่อนอกหัก
ต้องปิดประตูล็อกกลอนให้เรียบร้อยครับอย่าให้เขาก็เปิดก็ได้
เพราะรักจึงเศร้า เพื่อนเมาเหล้า เราเข้าใจดี มันเมาอีกแล้ว มันก็อ้วกตามเคยตรงไหนเชิญเลยอ้วกได้เต็มที่
โจรกำลังขึ้นมาแล้วลูกซ่อนให้มิดชิดลูกเขาถือมีดมาแล้ว
เพื่อนจะกลับ ขยับอีกที โอกาสหน้ามีพบกันเหมือนเดิ
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
ม เมาแล้วจะใส่เกิบกันกลับบ้านได้ล่ะไหววันที่รักอยู่แล้วโอ้ย